โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ Chutp._.T ครับก็พบกับซีรีส์ของพี่โดอีกแล้วท่านผู้ชมก็ พบกับ อี พี ที่สิบสองแล้วมั้งท่านผู้ชม ก็เป็น อี พี ใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมก็มีข้อเสนอ offer มายื่นมาจาก leicester city นะ ที่จะขอยืมตัวแล้วก็ซื้อตัวไปฮัสซานไปนะท่านผู้ชมก็ลองคุยดูก่อนครับ แต่เขาทรงดีนะฮัสซานผมก็อยากเก็บไว้ว่ะผมว่าปั้นได้อยู่แหละจริง ลองคุยดูก่อนแล้วกันผมอยากได้สักสิบล้านเนี่ยฮะคนเนี้ย ให้ยืมอย่างเดียวได้ไหม ปีเดียว โอ้ขอยืมสองปีอะได้อะ แต่เราขอไม่จ่ายเลยได้ไหมล่ะ จะเอาสิบอะสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่เอาครับเลสเตอร์ จะยืมฮัสซานเราไปไง ตัวเรายิ่งไม่มีอยู่ครับ แต่ก็เก็บไว้ก็ดีครับฮัสซานโอเคเจอกับ เชลซีชีเซลนะฮะท่านผู้ชมก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะฟอร์มดีเลยท่านผู้ชมโอ้โหบาเลล่า loan offer ครับลูตันทาวว่ะ loan to buy ฮะ ผมบอกเลยว่าเอาไปเลยนะบาเลล่าเนี่ย เป็นโกที่ผมบอกเลยว่า ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ครับได้ดิ อ่ะ short term แล้วกัน ได้อ่ะ แค่นี้ได้ ราคาเราขายสองล้านไป แล้วเรายังไงเราก็เซ็นมาฟรีอะนะ อ่ะได้ครับ ล้านแปด มีเศษด้วยท่านผู้ชม ก็ให้เขาไปดูแลต่อนะครับสำหรับบาเลล่าเดี๋ยวเราก็ไปหาใหม่เอานะ เดี๋ยวจะปั้นจากดาวรุ่งก็ว่ากันไป ฮัสซานครับโอ้โหเนื้อหอมมาก ไม้ศูนย์ห้าจะขอซื้ออีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โห แพงซะด้วยดิเราซื้อมาแพงซะด้วยดิลองคุยดูก่อนนะตัวเนี้ย รวมๆก็น่าจะหกล้านได้ครับ หกล้านได้จริง ได้อันนี้ได้ สามล้านก็บ้าละเราซื้อมาหกล้านครับ โอ้โห sell cost ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเราซื้อมาหกล้านนะ เอาไหมสามล้านสี่เนี่ยกับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเออ กูซื้อมาแพงเว้ยโทษทีหกล้านอะ เจอกับเชลซีชีเซลครับมา ว่าส่งบาเลล่าไปนั่นก่อนนะผู้ชม ยืมตัวนะยืมตัว ส่งบาเลล่าครับไปลูตันทาวน์นะครับ หกเดือน แต่จริงๆเราสามารถหาแบบอย่างเงี้ยได้อีกเยอะแยะท่านผู้ชม ชิวๆฮะ เจอกับเชลซีท่านผู้ชมเหมือนคริสมอลลิงจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วท่านผู้ชมโอ้มาร์กอสอลอนโซขอโอกาสได้เดี๋ยวมาร์กอสอลอนโซได้ดีครับมาเจอกับเชลซีครับท่านผู้ชม โอ้บอกเลยว่า pre-match หน่อยแล้วกัน เขาเล่นแบบ wing play นะ สี่ สอง สาม หนึ่งครับ อยู่ที่เท่าไหร่เชลซีที่สี่นะ ก็เล่นในบ้านเราชนะได้ก็ดีครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะแผนนี้ได้อยู่นะท่านผู้ชม ฮัสซานนี่เล่นดีครับวีดีวันดีคืนเลย มีโกซันสำรองก่อนแล้วกัน มากอสอลอนโซครับ ขอลงเลย อันนี้ได้ดิพี่ วัดเมาส์ เล่น อ่ะ ปาเชโคคู่กับนี่แล้วกัน วัดเมาส์แล้วกัน ฮัสซานครับ ปีกนี่มาแทนนี่สักหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห หน้าบึ้งกันหมดเลยท่านผู้ชม เอากองหลังเข้ามาหน่อยครับ คามาร่าก็น่าสนใจท่านผู้ชม แต่ยังมีลีดนะ มีสเตเวิร์ดด้วยท่านผู้ชม ผมให้โอกาสรีดแล้วกันนะ มา ลุยครับชุดนี้เจอกับเชลซีท่านผู้ชม ก็อามูริโคปีกซ้าย ปีกขวาโปกู กองหน้าก็ริเบโร่ครับ ส่วนกองกลางสามตัวก็เป็นคามาร่า ดิชแมน ลีด ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับ เป็นอลอนโซกับฮัสซานนะท่านผู้ชม ส่วนกองหลังเป็นปาเชโคกับวัตเมาส์ครับ ส่วน goalkeeper ครับเป็นชาลีนะ ชาเลสนั่นเองของเราเก่งซะด้วยดิคนนี้ไป let's go ครับ ลุย ของดีครับ ของดีจริง
One man the focus of attention, in wonderful form.
เจอกับเชลซีนิโค ลัสแจ็กสัน โอ้ โห
Can he add to his goal-scoring haul today on E A T V?
ยิงเจ็ดลูกเลยเห รอ โหดนะเนี่ย ไอตัวเนี้ย
Hello everyone. You know, some footballers enjoy and play the game.
มาครับ เจอกันที่ บ้านเราครับท่านผู้ชม
I'm sure fans always feel that way.
ดิชแมน
But an exciting match in prospect nonetheless.
กาบาร่าโอเค อาบูริโก
I'm Derek Ray, and my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson.
ลองหน่อย อาบู ริโกขอลองของหน่อย ครับ นี่ไงลิ เจมเหรอลิเจม โอ้โหแหวกมาสวยๆอย่างนี้
Very much looking forward to
อาบูริโกอย่างนี้เลย อย่างนี้ โอ้โห
really committed defending.
ยังไม่ได้ยิงนะ ลองไง ลองส่งนะ ก็เบอร์ใหม่ครับ เบอร์เจ็ดกับเบอร์สิบเอ็ด ดักบอลเราไว้ได้นะ ได้อยู่ อลอนโซ
Jackson.
เจอกับเชลซีด้วยครับ เอ็นคุณครู
Promising sequence.
วัดเบาโอ้โหบัดแหวก
Put them in front.
โอ้โหจะ
Oh no, he's missed the opportunity, and they remain level.
ยิงออก สวยอยู่ท่านผู้ชม เอ็นคุณครูครับ
Well, he just lacked composure there, didn't he?
เอา ไม่ใช่นะ อังเดรซาน โตส
They should be ahead now.
ชิปข้ามเลย สวยเลย ชาลี เกมนี้เราอายุสิบหกลงสองคนนะท่านผู้ชม
As we glance at the table, it really is shaping up to be a captivating season, highly competitive, especially
เอาไป ลีด
But there's some great
ลีดครับ โอ้โห
Yes, there's a long way to go, but it's difficult to split these teams at the moment.
เคอร์ เกต อันนี้ไม่ ได้นะดักบอลไม่ได้
Let's hope I'm right.
ฮัตชินสัน ได้อยู่ โอ้โหอาบูริโคสวยจัด จ่ายเลย สวย คาบาร่า คาบาร่าเห็นไหมคาบาร่าเห็นเพื่อนไหม โอ้โห เบาไป
Possession to take it away.
เจมส์ครับ ดีซาซี่ ฮัตชินสัน วะ ปาเจโอ้โห ไม่ได้ครับได้อยู่ได้อยู่บล็อกไว้ได้สวยครับผม ปาเจโก้ ไม่ใช่ปาเจโก้เลยหวัดเมาส์หวัดเมาส์บล็อกไว้ได้สวยนิโคลัสแจ็คสันอันตรายนะไอตัวนี้เออชาลีสวย เยี่ยม เยี่ยมครับชาลี สวยครับ มาเตะมุมครับเชลซีเอ็นคุณครูไปเตะเองอ้าวเล่นกับบอซ่า บอซ่า นี่ไงวัดเมาส์ตวัดออกไปมงเคลียร์ออกไปครับพูดผิดครับขออภัยโอเคดิชแมน โอเคเล่นกับริเบโร โอ้โหเข้าริเบโรขนาดนี้ครับโอ้โห เฮ้ยได้ต้องแดงแล้วล่ะอย่างเงี้ยเฮ้ย แดงเลยไหมครับจานควักเลยโอ้โหใบเหลืองครับ เกอร์เกตครับไมโลเกอร์เกต เล่นแบบทีมเล็กครับเราแต่ยังได้อยู่นะนี่ไงจ่ายให้อาบูริโคครับ อาบูริโคเล่นกับเจมไม่น่าไหวดูจากทรงแล้วขอคืนคืนโอ้ยังได้อยู่อาบูริโค อามูริโค เรียบร้อยครับมาแล้วท่านผู้ชมเปสตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับประตูจากอาบูริโคครับผม อาบูริโคฟานเอ็กเซลดอนเกนบาดิครับเบอร์สิบเอ็ดเบอร์คนใหม่ของเรา เอาดิเอาดิ นี่ โปกุยไม่ค่อยได้โชว์นะนัดนี้ท่านผู้ชม แต่อามูริโคซัดแล้วครับหนึ่งลูกครับท่านผู้ชม บาเด หนึ่งศูนย์ครับจังหวะนี้ เปสตันนะขึ้นนำเชลซีครับ ในบ้านนะเล่นในบ้านนะบัฟในบ้านครับ สวยครับ อามูริโคสวยครับผมสี่ประตูจากแปดแมตช์ก็ถือไม่แย่ถือว่าดีเลยท่านผู้ชม เอ็นคุณครู อังเดรซานโตส ซานโตสเหรอ อือได้อยู่ฮัสซานโอ้โหเฟี้ยวจัด โปกูโปกูโชว์ไปโชว์ไป ถ้าเล่นไม่ดีได้จะโดนกูวะดิ โอ้ แต่ยังได้อยู่โปกูจ่าย ริเบโรโอ้ยเต็มมือเลยครับท่านผู้ชม คามาร่าเปลี่ยนครับ เอาแคสโซนี่มาท่านผู้ชม เคดินคามาร่าออกแล้วเอาแคสโซนี่ไปครับ ตัวที่เอามาใหม่ เซ็นมาใหม่ท่านผู้ชม เราจะเปิดมงมงไปเลยนะ ไปเตะมุมมงมงไปโด่งโด่ง บอกเชลซีครับปาเชโก้ครับเอายังไงปาเชโก้ คือได้กับอาบูริโอ้โหแล้วหมดเวลาว่ะครึ่งแรกโอ้โหแต่หนึ่งศูนย์นะ เพสซันครับ เกือบมีจังหวะเข้าทำของริเบโร่นะเมื่อกี้ท่านผู้ชม ก็ถือว่าสวยอยู่ครับ โอ้โห เซบาสเตียนบอซ่าออกครับผมแล้วใครมาโอ้โหปลาโบกาบี้ครับ ตัวจริงเจ็บด้วยดิ เป็นกำลังใจให้นะกาบี้ โอเคลิดจ่ายให้ปาเชโก้ครับ ก็มีบ้างครับตามศักยภาพนักเตะเนาะมันก็มีพลาดบ้างครับท่านผู้ชม เอาได้อยู่ได้อยู่ริเบโร แคสโซดี้ แล้วริเบ โลครับนี่ไงไม่เคยพลาดอยู่แล้วแหละริเบโลมีจังหวะก็ซัดเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ เปสั้นครับท่านผู้ชมมาแล้วท่านผู้ชมมันถึงเวลาที่พวกเราต้องไปนี่ สวยครับริเบโลกองหน้าที่เรายืมมาจากยูเว่นะท่านผู้ชม ซัดเข้าไปเลยครับอีกลูกหนึ่งนี่
Well, here we can see it again.
ตอนนี้เปสั้นขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งแล้วเออสองประตูต่อศูนย์แล้วท่านผู้ชม จะหนึ่งให้ได้เลย นี่ไง
Power and accuracy, nothing the
แต่ดูริเบโลครับแล้วยิงสวยๆเลยครับ ไปที่เสาสอง งามงามครับลูกเด ฟอร์มค่อนข้างดีครับถ้ามีเงินก็อาจจะซื้อนะริเบโลถ้าไม่มีก็อาจจะปั้นเด็กไปครับ เดโมนิโอ เดโมนิโอเชลซี เอ็นคุณครูครับ โอ้โหอลอนโซ เดโมนิโอ แจ็คสันโอ้ยได้อยู่โอ้โห โอ้โหแต่ลูกซ้ำไม่น่ามันพลาดจริงๆครับจังหวะนี้ไม่เป็นไร แต่พักคาซาหน่อยเอานิโคลัสแจ็คสันมาครับมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเดียวครับลูกเดียวสองหนึ่ง
As the replay shows us, it's a decent first effort, but he's so quick to
ก็ถือว่างามแท้
That's a good finish.
ถือว่างามอยู่ครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรแต่เปลี่ยนตัวครับอ่ะ เอาฮัสซานออกครับท่านผู้ชม อังเดรซานโตส ไอตัวนี้โหดด้วยนะ มันยิงเราเมื่อกี้ โอ้โหเจมส์เกือบแล้วมันขึ้นมาขนาดนี้โอ้โหได้ถึงเวลาสวนครับ โอเคอามูริโก โอ้โหแล้วจ่ายติดชิบหายแล้วท่านผู้ชมกาบี้
Equaliser. But time's their enemy now.
ซานโตสอีกแล้วโอ้โหดีแล้วมันออกครับ ฟาวครับกาบี้มา มาฮัสซานถึงเวลาเองต้อง เฉิดฉายแล้วฮัสซานด้วย โอ้โหเอ็นคุณครูครับโอ้โหแล้วกาบี้เสียบไงแคสโซนี่เมื่อกี้ ก็โดนนี่ฮะท่านผู้ชม ถึงเวลาของ อันวาฮัสซานครับของเดซานโตสออกไอคนที่ยิงได้นะเอาคิโรอิโมบิเล่มาครับ ตัวเก่าซะด้วยท่านผู้ชมปาเชโก วัดเบล โอเค เล่นไปมิเกลสัน เกลสันคืนกลางแล้วลิสจ่ายให้ริเบโร ริเบโรช่องได้ไหมเลื่อนได้แคสโซดี้โอ้โหแต่ผิวไม่พอ ดึงกลับก่อนครับท่านผู้ชม อิโมบิเล่ โอ้ยสวยแล้วคุณผู้ชมเออชาลีสวย สวยน้องสวย มาโดนในบ้านไม่ได้นะเฮเตะมุมครับเอ็นคุณครูน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาละ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อืม เออโอ้โหแคสโซนี่ ไม่ไหวเลย อย่าย้ายมันมีมุมเออ ตวัดขึ้นหน้าไป สวยโอ้โห หมดเวลาครับสองประตูต่อหนึ่งครับท่านผู้ชมไปสั้นครับค่อยๆเก็บชัยชนะไปเว้ยถึงไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะ เราก็ยังเป็นเปสั้น <laughs> สวยครับชนะในบ้านนะสองประตูต่อหนึ่งครับมา let's go เลยท่านผู้ชม ชนะเชลซีด้วยครับที่อยู่ที่สี่ท่านผู้ชม ว่าเฟี้ยวเลยนี่บาโลก็ยิงสวยนะ แต่โปกูไม่ได้เฉิดเลยครับนันเดะ ฮัสซานนี่ฮัสซานนี่ลงมานี่เป็นทางทำอะไรเลยท่านผู้ชม ชาลีก็คือเซฟสวยมากท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่เจ็ดละท่านผู้ชมโอ้โห มาดูกันหน่อยครับโอ้โหแมนซิตี้ยังอยู่ด้านล่างเราอะนะ แต่ลูกได้เสียเราติดลบหนึ่งครับ คือถ้าชนะอีกเราจะมีโอกาสไปแตะถึงที่ห้าได้เลยนะท่านผู้ชม เพราะเชลซีมาสตาร์ฟไว้ไง ก็ยังมีโอกาสได้ขึ้นไปลุ้น top four อยู่นะท่านผู้ชม แต่ว่ายูโรป้าก็โอเคแล้วครับสำหรับซีซั่นนี้นะ ฮัสซานขอยืมฮัสซานเนี่ยครับจากบิลเบาท่านผู้ชม โอ้โห มันฮอตฮิตอย่างเนี้ยไอตัวเนี้ย อาจจะให้โอกาสเขาบ้างครับ แต่ยังไม่ถึงเวลานะได้หรือเปล่าโอ้ทีมชาติอิตาลีให้เราไปคุมครับ ยังดีกว่าพี่ผมก็ยังไม่ชัวร์ขนาดนั้นครับ มาดูเด็กๆกันบ้างท่านผู้ชมก็พัฒนาได้เรื่อยๆนะ แต่ยังไม่ถึงขั้นครับ แต่คนนี้มีมีทรงอยู่แล้วเนี่ยท่านผู้ชม ไปดูหน่อยพัฒนาอะไรได้บ้าง Defense Work Rate โอเคปรับไปครับคนนี้ฟอร์มผมว่าอนาคตไกลเลยอายุสิบเจ็ดเองท่านผู้ชม ซิโซโก้ได้อยู่ครับตัวนี้โอ้โห stat ค่อนข้างดีเลย ดาวรุ่งเรา ปิ่นโตครับฮิวโก้ปิ่นโต ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวซิโซโก้อาจจะได้โอกาสนะท่านผู้ชม แดเนียลเมนเดสเนี่ยน่าเล่นท่านผู้ชมอายุสิบห้าเองแล้วดู stat พัฒนาได้อีกครับพัฒนาได้อีกจริง เจอกับเซาท์แฮมป์ตันท่านผู้ชมมีสองคะแนน wing play ด้วย ไม่น่าจะใช่งานยากสำหรับเรา แต่เราไปบุกบ้านเขาไง นัดนี้ผมจะให้เป็นสำรองลงหมดเลยแล้วกันครับเดเวิร์ดอะไรอย่างเงี้ยวีอัลบ้าครับลงไปเลยฮัสซานอยู่ไหนฮัสซานฮัสซานเล่นไปครับฟูจิวาระอย่างเงี้ยลงไปเลยพวกหน้าบึ้งทั้งหลายครับลงไปแต่มันก็หน้าบึ้งครั้งทีไปแล้วเนี่ยเจ๋ง หน้าบึ้งค่อนทีมเลยครับ วัดเมาส์ออกครับ แต่เขาเล่นดีนะ ผมว่าให้โอกาสเขาอีกสักหน่อย เล่นให้มันแบบหมดกำลังไปเลยอะ ฮัสซานเปลี่ยนครับ เบสเมื่อกี้เบสอยากเล่นนะ พักเลยฮัสซานก็พักเลยครับ อันนี้แชนดิชแมนแล้วกัน มาวีนมาแวะ มิเกลสันตัวจริงไป ชาลีเหมือนเดิม กองหน้าเป็นสตีเวิร์ดมา เจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับ เจอในบ้านเขาด้วยนะ แผนอะไรไม่รู้ แต่เราก็พร้อมลุยแค่นั้นแหละคุณผู้ชม เจอกับเซาท์แฮมป์ตันด้วย
Really hits home.
เซนต์แมรี่ครับ
Kickoff time is almost upon us. A colossal game featuring two teams that truly deserve to be on the big stage.
มาโอ้ โหเช็คหญ้าหน่อยเช็ค
We know they can deliver, but will they do it with the pressure on and when it matters most?
หญ้า
There's only one place to
มาครับดายานขึ้นสู่ top four
E A T V.
ทีมเปสซันของพี่โดครับ นี่คีน เป็นเซาท์แฮมป์ตันนะเขี่ยบอลก่อนครับเจอกันที่สนามเซาท์เซนต์แมรี่ครับคุณผู้ชม คาร์มาดีนคีนครับ โอ้ โอ้โหคืนแปะด้วยแปะด้วยสวย ได้อยู่ ได้อยู่โอ้โห เดชะบุญเบส โอ้ยโดนแย่งบอลไปครับเมนดี้ โอ้โหวิ่งเร็วนะน้อง แต่ว่าชาลีได้อยู่ เซฟไป หาดาวคีน บิเกลสัน นี่ไงจ่ายบอลไปให้ฮัสซานครับเอาดิฮัสซาน ทีมรวมสำรองทีมรวมสำรอง เนลเดลสันครับเดลสัน โอเคคืนข้างก่อนมิเกลสันโอ้โหแล้วตัดตัดตัดบอลครับ พามาเอาดีนอืม ซูเอเล่ แสดงว่าไอ้คีนี่ฟอร์มดีมากมันขึ้นวอตด้วยโอ้โหชาลีสวยเซฟสวยครับชาลี เออต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ครับน้องอ่ะเตะมุมครับของทางเซาท์แฮมป์ตัน เราก็รับก่อนแล้วค่อยสวนแล้วกัน ได้อยู่โอ้โหได้อยู่ครับ สวย ติดคานฮัสซานโอ้โหฮัสซานได้อยู่นะ เอาจีลิตี้อะไรก็ได้อยู่ครับฮัสซานโอ้โหแล้วแหวกบอลไปอย่างนี้ ฮัสซานโอ้โห คมมากท่านผู้ชมโอ้โหวิ่งมาซัดดิครับปลดล็อกละจังหวะนี้ต้องปลดล็อกละฮัสซานอือหือ โอ้โหตั้งแต่มานี่นัดนัดแรกเลยมั้งลูกแรกเลยมั้งเนี่ยที่ยิงได้ครับ โอ้ฮัสซานครับโอ้โหเลี้ยงมาแล้วก็ซัดเลยท่านผู้ชม เนี่ยเด็กมันมีของจริงครับมาดู ยิงแบบสวยๆเลย ยิงยัดไปเลยนะครับอืม ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง อันวาฮัสซานครับ สวยงามมากครับนี่ ปีกขวาครับเบอร์แปดของเรา ลงไปหกแมตช์แล้วเพิ่งยิงได้ลูกแรกครับฮัสซานเอาเว้ยน้องเอาหน่อย นี่เดี๋ยวเว้ยเส้นทางของเอง วอร์ดเพา วอร์ดเพานี่ผมก็อยากได้นะแต่มันหลายหลายสิบล้านเลยครับ ตัวจริงนะ สมอลโบน คีน คีนอือหือ คีนโอ้โหชาลี เซฟสวยครับชาลี สกอร์อัปเดตบั๊กอีกแล้วท่านผู้ชมด้านบนโอ้โหชาลีครับเซฟสวยมากท่านผู้ชมโอ้โห ทำ clean sheet ได้ได้น้อง อายุน้อยไม่พอยังโหดอีก เองก็เฟี้ยวเกิน คามาลดีนครับคามาลดีนจ่ายก็มาได้แล้วบอชช็อป เตะออกไปครับสวยครับท่านผู้ชม สเตเวิร์ดสเตเวิร์ดเล่นกับฟูจิวาระฟูจิวาระจ่ายคือได้สเตเวิร์ดโอ้โหสเตเวิร์ดวัดไปเออ เตะแม่งเลยครับเอายังได้อยู่หรือเปล่าโอ้โหน่าจะฟาวนะท่านผู้ชม โอ้โหใบเหลืองให้กับสตีเวิร์ดนะท่านผู้ชม เลตันสตีเวิร์ดครับใบเหลืองฮะไปเตะกองหลังเขานะ แล้วแคร์ไหมสตีเวิร์ดแคร์ไหมเขาไม่แคร์อยู่แล้วเขาไปขนาดนี้แล้วอ่ะเออ หนึ่งศูนย์อยู่นะตอนนี้ท่านผู้ชม อยากจะต้องเปลี่ยนสตีเวิร์ดออกนะครับ เอาเป็นใครดีท่านผู้ชม ว่าฟูจิวาระไปเล่นหน้าเอาสตีเวิร์ด เปลี่ยนเป็น แม็กกี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม วัดมาเปลี่ยนเป็นสตอรี่ครับลงมา เปลี่ยนสองคนนะ เป็นฟูจิวาระครับกองหน้าตอนนี้ท่านผู้ชม กองหน้าชาวญี่ปุ่น บอนนี่คีน คีนยกไปครับมาเปิดได้ข้างสมอลโบน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไงโอ้โหชาลีเซฟอีกแล้ว ถือว่าสวยครับชาลี วอดเผาเตะมุมครับ เตะมุมบอดเผาเข้ามาดีนเข้ามาดีน ยังไง บอสแชปบอสแชป โอ้โหสวยบังสวยครับ บังเพอร์ลเตะออกไปครับถือว่าสวยอยู่ มาเล่นสั้นๆครับ ชาลี เบสโอเคเบส แมตช์นี้เบสเล่นดีอยู่นะท่านผู้ชมว่าไม่ได้ว่ะ เนลสัน ฟูจิวาระฟูจิวาระจ้องไว้โอ้โห เล่นกันสองคนแล้วคือได้ฟูจิวาระโอ้โหยัดช่องแคบมะละกาแล้วฟูจิวาระนี่ไง ท่านผู้ชม มาแล้วครับลูกแรกของฟูจิวาระโอ้โหวิ่งไปหาสิทธิ์อาจารย์พี่โดไหม อยู่ไหนเนี่ยอาจารย์โด จิวาระครับเอาให้ครับนี่ เล่นเป็นกองหน้าครับ สวยครับฟูจิวาระ โอ้โหแล้วจ่ายสวยมากแล้วคือตัวเล็กจริงครับแต่ทะลุไปสวยจัดครับอืมนี่มัน Messi ญี่ปุ่นหรือเปล่าครับเนี่ย สวยจริงๆนะท่านผู้ชมฟูจิวาระครับเบอร์สิบหกครับ Messi ญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย ต้องดูหลายๆเกมนะ สมอลโบนสมอลโบนสมอลโบน คามาลดีนคามาลดีนให้คีนแล้วโอ้โหคีนยิงออกครับสวย เบสเบสนี่ผมไม่เปลี่ยนผมให้โอกาสเขาเลยนัดนี้ เราดูคีนครับโอ้โหยิงออกไปเลย ออกเสาสองไปเลยครับโอเคจ่ายให้ฮุมเบลฮุมเบลโอ้โหจ่ายให้โซลี่ โอนิว ฟูจิวาระครับโอ้โหฟูจิวาระแหวกอย่างนี้ สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่ไงฟูจิวาระโอ้โห นี่แหละครับลูกกี้ดาวรุ่งนี่สัญชาติญี่ปุ่นซัดไปสองนัดแล้ว สองลูกแล้วท่านผู้ชมนี่ไง ฟูจิวาระครับปกติเล่นกลางได้เนี่ยเล่นปีกได้นิดหน่อยโอ้โหแต่วันนี้ครับเขาซัดให้เลย สองลูกเต็มๆมาวีนมาแวะนะเล่นอยู่ เอาเป็นว่าผมให้เขาลงเต็มๆไปเลยแล้วกันโอ้โหนี่มัน Messi ญี่ปุ่นหรือเปล่าครับเนี่ยท่านผู้ชม เฟี้ยวจริงๆนะ สมอโบน อาดัมครับโอ้โหว่าแผนนี้แม่งโคตรเข้าทางเราเข้าทีเราอ่ะของจริง ดาก้าครับ ขีด วอร์ดเพาครับโอ้โหแล้วมันปั่นสวยซะด้วยโอ้โหชาลียังเซฟอยู่เลยโอ้โห โคตรเก่งเลยอ่ะชาลี แต่เบสก็โหดท่านผู้ชม คือเล่นดีกันหลายคนมากโดดเด่นมากครับ เดี๋ยวผมจะสรุปติดทีละตัวนะตอนจบเกมท่านผู้ชมโอเคได้อยู่มิเกลสันเออร์นิลสันครับ โอนิว ถึงเวลาของโอนิวครับโอนิวก็โอสวนไปดิ โอนิวก็โอสวนดิโอนิว ฮาซานอุ้ยได้อยู่อาซานอาซาน โอ้โหโอ้โหอืมนิดเดียวว่ะ โอ้นิดเดียวครับอยู่ในกรอบแล้วคุณผู้ชม ไม่เป็นไรครับจบที่สามต่อศูนย์นะโอ้โหพี่โดนี่ไง ขอบคุณมากครับที่ไม่ให้มาถล่มคาบ้าน <laughs> สวยครับโอ้โห เอ็ม วี พี นัดนี้ ผมบอกเลยว่าต้องยกให้กองกลางแล้วก็แบ็คเรานะโอ้โหเซจินฟูจิวาระครับ โอกาสสองก็ยิงสองเลยครับฟูจิวาระโอ้โหต้องให้ตัวจริงซะแล้วล่ะหลังจากเนี้ยโอ้โหเล่นดีจริงๆครับฟูจิวาระสตอรี่โอ้ยเมื่อกี้เวียวบ้าลงด้วยเหรอ